หน่วยเฉพาะกิจจังหวัดยะลาค่ะได้แถลงคำสั่งยุทธการที่ 1 ประจำปี 2569 ร่วมมือร่วมใจสร้างสันติสุขชายแดนใต้ ที่ห้องประชุมหน่วยเฉพาะกิจยะลาพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้ง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาเป็นประธานการประชุมมอบนโยบาย และแถลงคำสั่งยุทธการที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจยะลาประจำปี 2569 เพื่อกำหนดทิศทางการปฏิบัติงานของทุกหน่วยในพื้นที่ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี 2569 ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โดยมีผู้บังคับหน่วย ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง หัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วม ภายในที่ประชุมค่ะมีการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน และรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ รวมถึงการหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกหน่วยสามารถบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับยุทธการที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจยะลา ได้นำข้อสั่งการของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า มาขับเคลื่อนการทำงานใน 6 ด้านหลัก ได้แก่การป้องกันและปราบปราม การก่อเหตุรุนแรง การเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดน การแก้ไขปัญหา การบ่มเพาะแนวคิดสุดโต่ง การป้องกันภัยแทรกซ้อนทุกรูปแบบ การติดตามความเคลื่อนไหวขององค์กรต่างๆ และการพัฒนาควบคู่กับงานด้านการข่าว โดยมุ่งเน้นการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน